เดือนที่เราคุยกันก่อนนะเดือนเดือนเนี้ย เราลุ้นอยู่สองกรณีคือปิดโดจิ กับปิดบวก สองกรณีของเดือนนี้ เพราะนั้นการปิดโดจินั่นหมายความว่าราคายกกลับมาปิดที่เดิม ก็คือราคาเปิดที่ราคาเปิดของเดือนหรือถ้าเกิดปิดบวกผมมองขึ้นไปประมาณสัก สองพัน ตอนเนี้ยราคาลงมาลึกแบบเนี้ยผมอาจจะมองเหลือแค่สัก สองพันสามสิบ นะครับสัก สองพันสามสิบ ที่ผมบอกว่าเอ้ย แหมสัปดาห์เนี่ย นะ ทรงดูทรง คือกะว่ากระชากทิ้งไม่ให้เหลืออะไรกันเลยชีวิตนี้นะ ที่กระชากลงมากันมาแบบนี้ ทีนี้อย่างที่ผมบอกแหละครับ ว่า มันลงมารับนะ ลงมาถึงแนวรับนะ แต่แท่งอ่ะ โคตรจะไม่สวยเลย นะครับในส่วนของแท่งเองเนี่ยโคตรจะไม่สวยเลยครับ เพราะนั้นถามว่าแท่งมาแบบนี้ เอ้ยจะลงมาเล่นนี้ไหม นี่ครับ จะลงมาเล่นนี้ไหม แต่ผมลุ้นนะ ลุ้นคิดว่าไม่ได้ถึงขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ราคาอาจจะไซด์เวย์ออกข้างสะบัดอะไรประมาณแบบนี้แล้วก็ค่อยๆลุ้นฟอร์มตัวกลับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเหลืออีกสองสัปดาห์เนี่ยไอเดือนนี้อีกเหลือเหลืออีกสองสัปดาห์เนี่ยผมลุ้นกลับมาปิดแถวนี้เลยนะ สัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลุ้นกลับมาปิดตรงนี้ถ้าเป็นกรณีของการปิดโดจิ นะครับ ลุ้นกลับขึ้นมาอยู่นะ วี เดือนตอนนี้ทั้งหมดนี้คือขาขึ้นนะครับ ถูกไหม เออเราลุ้นหาการกลับตัวเพราะทั้งหมดนี้คือขาขึ้นครับ แล้วทำไมถึงมามองโซนแถวนี้ล่ะว่าจะกลับตัว มันคือแนวรับไงครับแนวรับเอาง่ายๆวิชาพื้นฐาน ฟิโบนัชชีครับ ตอนนี้ลงมาทดสอบอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นรับเดิมที่มันเคยทำเอาไว้ด้วย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลงมาลึกกว่านี้ก็บริเวณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่สักแถวนี้ ซึ่งถามว่าจะรู้ได้ไหมว่าจะกลับตรงไหนไม่รู้ ผมก็บอกทุกท่านเสมอว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะกลับได้หรือไม่ทำไมต้องมานั่งตามพฤติกรรมล่ะ ทำไมต้องมานั่งหาพฤติกรรมล่ะ ถูกไหม เพราะการลุ้นการกลับตัวก็คือการคาดการณ์ว่าตรงนี้จะเอาอยู่ ที่ผมให้น้ำหนักตรงนี้จะเอาอยู่ เพราะว่าต้องบอกว่าเทรนด์ที่มันขึ้นมาก็ดูค่อนข้างแข็งแรง และตรงนี้ก็เป็นรับสำคัญด้วย ก็เลยมองตรงนี้ก่อน แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาเทมาเยอะครับ สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเทมาต่อเนื่องมันไม่ได้ลงในลักษณะการสร้างสวิงการสร้างฐานแล้วทำแบบนี้ เพราะนั้นอย่างน้อยๆ ตรงเนี้ยถ้าเราคิดถูกก็น่าจะมีการยกขึ้นมาก่อนบ้าง แล้วยกขึ้นมาก่อนบ้างเนี่ยจะพาสี่ชั่วโมงกลับตัวไหมพาภาพใหญ่กลับตัวไหมเดี๋ยวไปทำการบ้านต่อ ภาพเล็กกลับตัวหมดไหมแล้วจะไซด์เวย์กลับลงมาไหมเดี๋ยวทำการบ้านต่อ นะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า ผมกำลังหาจุดกลับตัว เป็น ทำไมผมถึงเน้นผมถึงย้ำว่าเอ้ยตอนนี้หนึ่งชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นภาพของการลง เพราะมันอาจจะลงยังไม่จบก็ได้ แล้วผมไม่ต้องการให้คุณมารับ buy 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 แบบนี้ครับ เพราะมันอาจจะทุบกลับลงมา low ได้ไหมได้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ สำคัญคือความชัดเจนว่า จะกลับตัวนะจะไม่ทุบลึกนะ ความสำคัญมันอยู่ตรงนั้นครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอารับไหนหรือจะกลับมาโลผมก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ใครเล่นสั้นๆอย่าลิอาจมาสู้นะ นะครับ